ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้องยูกิทำการแสดงสองที่ด้วยกัน หนึ่ง ปาร์ตี้สุขสันต์มหัศจรรย์วันดีๆ ห้องออดิทอเรียมชั้น หก อาคารปฏิบัติการ วิทยุและโทรทัศน์บริษัทจำกัดอสมท งานที่สอง โรงเบียร์จอมเทียนพัทยาจังหวัดชลบุรี ส่วนเมื่อวานนี้งานที่หนึ่ง ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี โฮมพลัสเฟอร์นิเจอร์จังหวัดสกลนคร ขอบคุณผู้บริหารโฮมพลัสเฟอร์นิเจอร์ แขกท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ จากน้องยูกิ จากนั้นก็นั่งรถมาที่จังหวัดมหาสารคาม พบกันที่ร้าน หกเก้า สารคาม ขอบคุณเฮียฮัง พี่เอกลูกค้าทุกๆท่าน ขอบคุณของฝากจากพี่แพรว และแม่ๆทุกคนที่มาหาในวันนี้ รวมถึงรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ จากน้องยูกิ เที่ยวไทยไปกับน้องยูกิวันนี้จะพาไปรู้จักเมืองพัทยา เมืองพัทยาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ แห่งหนึ่งในจำนวนสองแห่งของประเทศไทย อีกแห่งหนึ่งก็คือกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ในเขตอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีระดับเทียบเท่าเทศบาล จึงตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบราชการบริหารเมืองพัทยา เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีหาดทรายและชายทะเลที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ อยู่ห่างจากกรุงเทพไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ตั้งอยู่บนฝั่งทะเลทางทิศตะวันออกของอ่าวไทย โดยแบ่งส่วนภายในเมืองออกเป็นสี่ส่วน คือ พัทยาเหนือ พัทยากลาง พัทยาใต้ และหาดจอมเทียน พัทยามีคำขวัญว่า เมืองท่องเที่ยวทันสมัย หลากหลายอารยธรรม ชื่นช่ำเสียงดนตรี ประเพณีวันไหล มากมายการกีฬา เมืองพัทยาวันนี้มีแผนการเสนอชื่อพัทยาต่อยูเนสโกให้เป็นเมืองภาพยนตร์ เนื่องด้วยมีการถ่ายทำภาพยนตร์ไม่น้อยกว่า สามร้อย เรื่องต่อปี และรายได้ร้อยละ เก้าสิบ มาจากการท่องเที่ยว มีตำนานว่าได้นำไพร่พลหมื่นกว่านาย นำทัพผ่านเส้นทางนี้ โดยพักไปแต่ละตำบล วันต่อมาจึงเดินทัพมาถึงนาจอมเทียน และทุ่งไก่เตี้ยสัตหีบ โดยหยุดพักแรมแต่ละคืน ต่อมาชาวบ้านก็เรียกตำบลนี้ว่าทัพพระยา และเปลี่ยนใหม่มาเป็นพัทยา เนื่องจากเห็นว่าตรงบริเวณที่พระยาตากมาตั้งทัพนั้นทำเลดี และมีลมทะเลชื่อลมพัทยา มีลมพัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ ไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือในต้นฤดูฝน จึงเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าหมู่บ้านพัทยา และอีกเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกรู้จักเมืองพัทยา คือ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสอง เมื่อมีรถบรรทุกขนาดใหญ่ของกองทัพอเมริกัน ประมาณ สี่ถึงห้า คัน บรรทุกทหารเต็มคันรถ ประมาณคันละ หนึ่งร้อย คน มาจากจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งที่นั่นมีฐานทัพของทหารอเมริกันอยู่ มุ่งหน้าสู่พัทยา และมาเช่าบ้านตากอากาศของพระยาสุนทร บริเวณตอนใต้ของหาด โดยผลัดกันมาพักผ่อนเป็นงวด งวดละสัปดาห์ จากพฤติกรรมของทหารอเมริกันดังกล่าว จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวเมืองพัทยา ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา จากหมู่บ้านชายทะเลที่เงียบสงบ ก็พลันเปลี่ยนกลับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศ ที่มีผู้คนมาพักผ่อนหย่อนใจมากขึ้นทุกวัน จนถึงทุกวันนี้นะครับ ของฝากจากใจแอดมินวันนี้เรามาสำรวจว่าเราเก่งขึ้นหรือยัง หนึ่ง เราเลิกแคร์คำคนได้หรือยัง สอง เลิกดูถูกคนอื่น สาม เห็นใจคนที่อ่อนแอกว่า สี่ ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ห้า มีความสุขในรูปแบบของตัวเอง หก ไม่รั้งใจใคร ถ้าเขาไม่ต้องการก็ให้เขาไป เจ็ด เข้าใจในการเปลี่ยนแปลง แปด พอใจและอยู่กับสิ่งที่เรามี เก้า อยู่ในแบบที่เป็นเราและไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ถ้าคุณจับสัญญาณนี้ได้ แสดงว่าคุณเก่งขึ้นนะครับในปีนี้ กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาแล้วนะ โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ